ซารานองฮาลองชิลอนฮาลองชิลโอ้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 ซารานองฮาลองชิลอนฮาลองชิลโอ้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 
อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลเราพักบริบทที่ออกนอกสถานที่กลับมาสู่ครัวกระดังรางของเราอีกครั้งหนึ่งนะเฮ็ดนะ
เออ
คิดถึงเหมือนกันนะครัวกระดังรางอะนะ
เออ
โอ้โหแล้ววันเนี้ยครัวกระดังรางของเราพิเศษนิดนึงเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารบูลิ้นทองนี่คือบูลิ้นทอง
ยังไง นี่เขาทำอะไรอยู่อะ
อันนี้กำลังดูคลิปซารานองบูลิ้นทองนี่คร่ำหวอดในบ้านงานมาไม่ต่ำกว่าพันงานเขาจะอยู่ตามงานเขาจะชิมรสลิ้มรสแล้ววันเนี้ยเขาจะมา commentator เรา
นี่เขาให้เกียรติเรามาเนี่ยนะ
ให้เกียรติเรามา
มาฟรี
ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย เรามีซองให้เขานิดนึง
อ๋อ
ท่านต้องสละเวลามาให้เราเนี่ย
เอองานเขารับตัวเนี่ยวันนี้ก็จริงๆมีงานโบกรถด้วยวันนี้
เราจำเป็นที่จะต้อง รัดตัว มีโบกรถด้วย8งานเปิดตอนรับรถด้วยน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่14ล้านอีกนิดเดียวบางยี
มีคนก็ถามเลยกี่ขวดวะ
เลี้ยงมัน 7-8 พันขวดนิดนึงนี่ยีช่วยนับด้วยเดี๋ยววันนี้เราขอให้ชิมนิดนึงอ่ะ เป็นไง
เยี่ยมเยี่ยม
เครื่องตัดสุนัตอันนี้มันเป็นคลิปไร้เลือดที่อัสลามเมดิคอลคลินิกแต่ว่านิยีเอาไปตัดเองไม่ได้นะนิยีต้องเอาไปให้เขาตัดเอากระจูของหลานนิยีหรือลูกนิยีไปให้เขาตัดมันเป็นเครื่องที่ใช้แบบไร้เลือดจริงๆ happy จริงๆตอนนี้ผลตอบรับดีมากเฮ็ดจริงไหม
จริง
แล้วก็น้ำยาล้างรถ Clean Square ที่เราทำให้ดูลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนี่แหละหาซื้อได้ใน Shopee เพียงแค่ท่านล้างรถเสร็จแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปฉีดนะมันจะเคลือบสีรถของท่านจากขี้นกจากขี้ยางมะตอยจากพวกเศษฝุ่นเศษอะไรทั้งนั้นเนี่ยพอเราวางปุ๊บเนี่ยลื่นเลย
ลื่นเลย
ลื่นเลยใช่หาซื้อได้ใน Shopee เว้ยพิมพ์เข้าไปว่า Clean Square แล้วมีโค้ดส่วนลดสำหรับสนองฮาลองชิลของเราด้วย
ลดกี่เปอร์เซ็นต์
ลด 10% จากหน้าขวดแล้วมันก็จะเงาวับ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 วันนี้เราจะต้อนรับ commentator ของเราด้วยเมนูที่มันไม่ได้ยากมากนั่นก็คือเป็ดกะเพราเหมือนกับเป็นการรองท้องเขาก่อน
หัวกะเพราก็เดิมๆมาดิ
กะเพราเดิมๆแต่ว่ามันจะมี exclusive ขึ้นมานิดนึง
ยังไง
เป็นข้าวกะเพราแล้วก็จะเป็นไข่เป็นลูกเหมือนรักบี้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกะเพราก็ปกติเลยใส่กระเทียมแต่ว่าเราจะใช้พริกแห้ง
หากินยากนะกะเพราพริกแห้ง
กะเพราพริกแห้งพริกแห้งเนี่ยเป็นพริกตากเองแม่ยายตากเองเราใส่พริกแห้งกับกระเทียมเนี่ยตามสัดส่วนที่เราต้องการ วันนี้เราจะผัดเป็น portion เล็กๆเหมือนเดิมเพื่อที่จะรับรองท่านบูนะวันนี้ท่านบูให้เกียรติมา
ท่านบูไม่ทำอะไรดูแต่สารนอง
กูต้องบอกมึงก่อนไอ้เฮ็ดหากว่าจะได้ตัวนะเว้ยกูต้องไปตามวันศุกร์กลางคืนไปบอกแล้วก็เขียนป้ายแปะไว้ที่จักรยานว่าใครเจอให้มาบ้านจี้หวาดด้วยกูหาตัว 3-4 วัน 2 อาทิตย์กว่าจะดิวกับท่านบูได้
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับจัดเต็มชุดมาเลยนะ
จัดเต็มชุดนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ให้เกียรติติดสารนองจัดเลยท่านเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยมัน
ไม่ทำอะไรเลยดูแต่สารนองเราได้พริกแห้งที่ตำละเอียดพอสมควรละพริกแห้งกับกระเทียมตำละเอียดแบบละเอียดยิบยิบหน่อยอ่ะ สักพักหนึ่งวันนี้วัตถุดิบของเราก็คือ Australian Pure Angus แองกัสที่เขากำลังดังๆอยู่อ่ะมันมีอยู่ในสินธรด้วยเว้ย
จริงไหมเนี่ย
ใช่
อันนี้ Black Angus ไหม
แองกัส Black Angus
ไหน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 
100% มึงดูมี Black เนี่ย
เอ้ยมีห้วย Black Angus ด้วย
Black Angus 100% บางติ่งอะนะ
เหมือนของเจ้าใหญ่ไหม เนื้อท้อ
เนื้อท้อง ไอ้เฮ็ดมึงอย่าตลกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเล่นให้ นี่พื้นเนื้อทองอาจจะไม่ต้องใส่น้ำมันเลยแต่เราดูเป็นออสเตรเลียแท้ๆเลยนะ300 กรัมน้ำมันเริ่มร้อนแล้วและเนื้อเนี่ยเดี๋ยวผมเอาออกมาเป็นถาดๆเลยนี่สโลแกนของเขาก็คือนุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินทรผมใส่ไปเลยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะเนื้อมัน
แล้วมันไม่ติดกระทะไง
ไม่ติดมันจะไม่ติดกระทะเพราะว่ามันมีมันเนื้ออยู่ไงอ่ะนี่ใส่พอสังเกตเป็น1 portion แล้วกันกระทะเนี่ย300 กรัมเนี่ยผมว่าถ้าคนเดียวเนี่ยน่าจะได้สัก2 ครั้ง2 ครั้งนี่แน่นๆจุกๆเลยนะ ปกติเลยเราเอาพริกกระเทียมที่เราตำไว้เนี่ยไปคลุก โอ้ยมันเริ่มหอมแล้วเฮ็ดผัดกะเพราเนี่ยจริงๆมันต้องแห้งนะกะเพราจริงๆคือต้องแห้งเฮ็ดนี่
โอ้โห
เนื้อมันมา
หอมกินมาเลยเว้ย
เราใส่แม็กกี้ไปนิดนึง happy กับน้ำมันงานิดนึงเว้ยให้มันหอมหอมกลิ่นขึ้นมากำลังจะได้ละเฮ็ดหยิบใบกะเพราให้หน่อยดิแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อย happy กับกะเพราเท่าไหร่ชอบกลิ่นแต่ไม่ชอบใบมันล้างทั้งต้นผมจะเอาแค่กลิ่นมันนิดหน่อยกลิ่นมันกะเพรามันก็จะไปติดกลิ่นแบบเนี้ยนี่น่าจะพอละกลิ่นมันจะออกเพราะว่าน้ำมันกะเพราพอละ
อ๋อมันต้องใส่ดังก้าเลยใช่ไหม
ใช่ใส่ทั้งก้างถูกต้อง
เนี่ย อืม
นี่
เสร็จแล้วก็
ทิ้ง นี่คุณมาดิคุณลองดมกลิ่นดิกลิ่นมาปะ
เฮ้ยมีเว้ยจริงๆจริงๆจริงๆอ๋อเผื่อคนที่ไม่ชอบ
กลิ่นกะเพราใช่ปะแต่ไม่เอากะเพราไง นี่คือตัดปัญหาของคนที่ไม่ชอบกะเพราเลย
เออ
โอเคเราใส่แค่แม็กกี้อย่างเดียวตัวเนื้อเนี่ยมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วแล้วก็ใส่น้ำมันงาไปนิดนึงเหยาะเข้าไปทีนี้ผมจะมาทำไข่ที่จะกินคู่กับตัวเนื้อ และที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือ commentator
ไอ้น้องคาชู
เขากำลังศึกษาเกี่ยวกับเมนูต่างๆที่เราจะเอามาคอมเมนต์ในวันนี้เขาพยายามฝึกพูดอยู่ตลอดเวลา
ตาไปโก้ไอ้น้องฮา สองสาม
ฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาเขา
น้องฮาชู
พยายามที่จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารตลอดเวลาเราตัดสินใจถูกแล้วที่เรากำลังจะมา โอเคต่อเนื่องเลย commentator ของเราก็ได้คอมเมนต์ไปแล้วตะเกียบหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการ commentator ของแก
งานสบายดีเหรอ
สบายดีครับ
ไอ้บางโทรไป7 โมงโทรไป7:30โทรไปหาจ่ายไป7:30
พอแล้วไอ้เฮ็ดกูว่าไม่ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารละพูดถึงประวัติมาละโอเคต่อเนื่องเลยดีกว่าอ่ะมาต่อเนื่อง commentator เขาบอกว่าเขาหิวแล้วเรากำลังจะทำเป็นไข่เจียวใช้ไข่2ใบนะเพื่อที่จะกินให้เข้ากับเนื้อกะเพราของเราแต่จริงๆเนื้อเขาดีอยู่แล้วนะไม่ต้องใส่น้ำมันนะ เป็นไข่รักบี้ ไอ้บูอย่าขำดิกูกำลังเครียดไข่
ยาง
มึงไม่ดูอาหารเลยกูจ้างมาดูอาหารเนี่ย อันนี้จะเป็นไข่เสิร์ฟแบบโรงแรมนี่เป็นไข่รักบี้ไหนข้าวไอ้เฮ็ดมึงเตรียมข้าวให้กูดีล่ะ
นี่ไง
ข้างในอ่ะมันจะเป็นอองเซนนิดนึงนี่
โอ้ยโอ
โอ้ย้
ย
นี่คือมื้อรับรองมื้อแรกของท่านบูโอเคเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟท่านเลยดีกว่าอ่ะท่านมาเรียบร้อยแล้วมึงวางโทรศัพท์ก่อนดีล่ะ ดูแต่ซาลานองอ่ะไม่ดูอะไรนี่เลข888ด้วยเหรอ ช้อนอยู่ไหนอ่ะช้อนอยู่นี่มื้อแรกของมังบูเป็นกะเพราไม่ใส่กะเพรากินคู่กับไข่รักบี้เราจะปาดนิดนึง มึงดูอาหารดิ วิธีการเสิร์ฟก็คือต้องแหวกให้ลูกค้าดู นี่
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 เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงวิธีการเสิร์ฟคือเราต้องผ่า เป็นไง ร้อนเหรอ นี่ เอ้าเฮ้ยห้ามกูกินด้วยเฮ็ด
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยป่ะ
อร่อย
กินไข่ด้วยลองไข่ลองไข่
ลองไข่หน่อย
ร้อนเป่าได้นะเป่าได้
รสชาติมันเป็นยังไง
พอได้เนื้อพอได้ครับอีเมนต์หลากหลายฟังก์ชันที่คุณจัดมาให้ happy อาหารจานนี้ว่าคำรักขึ้นโรงแรมผ่านเลยผมว่าจานนี้โรงแรมไม่เกินจะต่ำกว่า750 บาทกูซิน
โอเค ประมาณนี้ enjoy enjoy
Enjoy
คุณนะ enjoy
Enjoy
enjoy โอเค ประมาณนี้เว้ย ขอบคุณฮาบิบโจเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โจเบ้ใส่โจเบ้ป่ะ
โอเบ้
นี่
เอ๊
โอเคโอ้ยกว่าจะจับแพะชนแกะได้
ครับ